สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดกันเรื่อง Phonics เป็นตอนที่สองนะคะ ตอนนี้มีเป้าหมายคืออ่านออกเสียงพยัญชนะ และสระของตัวอักษรที่อยู่ในคำภาษาอังกฤษออกมาได้ แล้วนำเสียงที่อ่านได้นั้นมาผสมกันเพื่อออกเสียงให้เป็นคำ อันนี้คือเป้าหมายของเราที่จะ รู้จักเสียงพยัญชนะและสระรวมทั้งผสมคำได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบรรลุเป้าหมายได้เราต้องมีการฝึกและวิธีฝึก รวมทั้งเราต้องมีข้อสังเกตของการ เรียนรู้เสียงพยัญชนะและ สระรวมทั้งการผสมคำออกมาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีการฝึกการผสมคำดังนี้คือ หลักการก็จะเหมือนกับภาษาไทยคือ ผสมพยัญชนะต้นกับสระ แล้วตามด้วยตัวสะกดนะคะเนี่ยเหมือนภาษาไทยเลย ดังนั้นเมื่อเราเลื่อน ไปที่คำภาษาอังกฤษแต่ละคำก็ให้ดูว่ามีเสียงพยัญชนะต้นก็ออกเสียงพยัญชนะต้นผสมกับสระตัวที่ตามมาให้เป็นคำอ่านก่อน นะฮะแล้วค่อยตามด้วยตัวสะกดในคำนั้นอีกครั้งหนึ่งคือพูดง่ายออกเสียงเป็นคำอีกครั้งหนึ่งที่มีที่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นการฝึกแบบนี้เนี่ย ฝึกได้ทั้งไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดจะทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องลงเสียงยังไงนะคะ ทีนี้ เรามีการฝึกไปแล้วรู้วิธีฝึกไปแล้วตอนนี้เราต้องมีข้อสังเกตสำหรับเสียงของสระและคำในภาษาอังกฤษเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้รู้จักการออกเสียงได้ดีรวมทั้งเราจะนำมันนำมันไปต่อยอดและไปฝึกต่อได้นะคะ ข้อสังเกตสำหรับเสียงสระและคำในภาษาอังกฤษ ข้อที่หนึ่งเสียงสระในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีอยู่ยี่สิบเสียงจากสี่สิบสี่เสียงนะคะ อีกยี่สิบสี่เสียงเนี่ยเป็นเสียงของพยัญชนะ ซึ่ง ในตารางตัวนี้ เรามีอยู่ทั้งหมดแล้วยี่สิบสามเสียงเราขาดแต่เสียง ซี เอช เพราะว่าเสียง ซี เอช เราไม่ได้พูดเนื่องจากมันเป็นคำที่ออกเสียงยากนิดหนึ่งแต่สามารถฝึกต่อได้นะคะ ข้อที่สอง การแบ่งเสียงพยัญชนะกับสระ สำหรับคลิปนี้เนี่ยใช้ phonetic หรือ สัญลักษณ์เสียงในการแบ่งนะคะเราใช้ตัว phonetic แต่เราก็ยังไม่ได้พูดถึง phonetic ในคลิปนี้เพราะว่ามันจะซ้ำซ้อนแล้วก็ยุ่งยากเกินไป ข้อสามสระในภาษาอังกฤษนะ จะไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มีระดับเสียงที่เราต้องอให้ความสนใจนิดนึงเพราะเสียงที่ออกมันจะตรงกับเสียงโทของภาษาไทยนะฮะ คือตัวสระ เสียงของสระ นอกจากเสียงของสระแล้วคำหนึ่งพยางค์ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะตกที่เสียงโทด้วย ถ้าเราออกเสียงโทตรงนี้เนี่ยเสียงที่ออกมาได้จะดีงามมาก เสียงโทไม่ใช่แค่รูปวรรณยุกต์ เพราะรูปวรรณยุกต์ตัวโทอาจจะไม่ใช่เสียงโท เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาษาไทยต้องระวังให้ดีนะคะ ทีนี้เราก็ต้องหัดฟังเสียงของเสียงโท เสียงเอก เสียงตรีให้ออกด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงตัวแล้วพยัญชนะล่ะ คำพยัญชนะในตารางนี้เนี่ยเราใช้เสียงเอกจนถึงเสียงโทนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตเสียงให้ดี เราอย่างน้อยๆเรามีคำอ่านแล้วก็เป็นตัวช่วยได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะ ในตารางที่เห็นเหมือนกันมีเสียงอยู่ทั้งหมด สิบ เสียงนะคะ มีทั้งเสียงสั้น สระเสียงสั้นและสระเสียงยาว สิบ เสียง ของตัวสระ A E I O U ตัวภาษาอังกฤษ และอีกอย่างหนึ่งคำภาษาอังกฤษเนี่ยมีสระเสียงสั้นเสียงเสียงยาวก็จริง แต่คำอ่านสั้นหรือยาวไม่ได้ขึ้นแค่กับตัวสระขึ้นกับตัวสะกดด้วย เช่นตัว T กับตัวสะกดตัว N มีเสียงที่แตกต่างกันต้องลองสังเกตนะคะ โอเค เรารู้วิธีฝึกรู้ข้อสังเกตแล้ว ตอนนี้มาดูการแทนค่าของเสียงสระ A E I O U ในภาษาอังกฤษด้วยคำอ่านไทยกันนะฮะ เรามีตัวช่วยให้นะคะ สระเสียงยาวของ A E I O U เนี่ยให้ออกเสียงอย่างที่บอกสระให้เน้นเสียงโท เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกจะเป็นตัว A E I O U สำหรับสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงสั้นตัว A จะออกเสียง แอ ตัว E ออกเสียง เอ ตัว I ออกเสียง E ตัว O ออกเสียง อ และตัว U ออกเสียง เอ นะคะ ทีนี้รู้วิธีออกเสียงแล้ว แอ เอ อี อ เอ ตัวสระเสียงยาว A E I O U ตอนนี้มาดูตารางกันละ เราจะมาฝึกกันที่ตัวตาราง ตารางตัวนี้มี สาม คอลัมน์ใหญ่คือคำภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็ถอดเสียงตัวอักษรภาษาตัวอักษรในคำภาษาอังกฤษออกมาเป็นตัวตัว แล้วก็คำอ่านที่ได้จากการผสมคำ อย่างที่บอกเวลาเราออกเสียงทาง เราจะสอนโดยใช้ตัวคำภาษาอังกฤษเป็นหลัก ส่วนเสียงของตัวอักษรนั้นมีคำอ่านไทยให้รวมทั้งคำอ่านที่เป็นตัวผสม แต่เราจะไม่เราจะเวลาเราสอนเราจะไม่ชี้ที่ที่ตัวของคอลัมน์สีชมพูและสีฟ้า แต่เราจะชี้อยู่ที่คอลัมน์ของคำภาษาอังกฤษนะคะในการฝึก เพราะอยากจะให้เราเนี่ยจำกันตรงที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็เสียงของภาษาอังกฤษ ตัวคำอ่านไทยเสียงของอักษรภาษาอังกฤษในรูปของคำไทย เอาไว้เป็นตัวช่วย เวลาเราฟังเสียงอันไหนไม่ไม่ออกหรือไม่เข้าใจ เอามันไปดูอีกครั้งหนึ่ง ใช้ในการฝึกกับเจ้าของภาษาก็ได้ แต่อย่าจำคำอ่านไทย คือให้ดูแล้วก็ลบมาจากสมองแล้วจำเสียงเอา โอเค เรามาเริ่มกันคำที่หนึ่ง พยัญชนะต้นก็คือตัว ตัวนี้ตัว B ออกเสียง B ตามด้วยสระ แอ B แอ แบ เป็นการออกเสียงพยัญชนะต้นกับสระหนึ่งครั้ง แล้วตามด้วยตัวสะกดที่เป็นตัว T ออกเสียงว่า t เพราะฉะนั้นออกรวมออกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือ b แอ b t bat นะฮะ ออกเสียงพยัญชนะต้นกับสระหนึ่งครั้งรวมกันผสมหนึ่งครั้งรวมกันก่อน แล้วตามด้วยตัวสะกดผสมอีกครั้งหนึ่ง เป็นออกเป็นเสียงเป็นคำ จะได้ที่ตัว bat นะฮะ เป็นเสียงโทสังเกตนะคะ โอเค มาดูคำที่สองกันนะคะ the I die v dive คำที่สาม o f g fork คำที่สี่ g e g t gift คำที่ห้า J E J U jam คำที่หก K I kite T kite คำที่เจ็ด M E me คำที่แปด P O po O pole คำที่เก้า R U ru d rude คำที่สิบ เช เอ เช บ tub คำที่สิบเอ็ด ช เอ ช เท shut คำที่สิบสอง เค เอ แค อืน can คำที่สิบสาม s เอ เซ อืน t sent คำที่สิบสี่ เอ h t hut คำที่สิบห้า J A J D jade คำที่สิบหก L A L U P lamp คำที่สิบเจ็ด N O no คำที่สิบแปด ค E ควี อืน queen คำที่สิบเก้า s อ s k sock คำที่ยี่สิบ V A V T vet คำที่ยี่สิบเอ็ด W A way V wave คำที่ยี่สิบสอง M E max max คำที่ยี่สิบสาม Y E yak yak คำที่ยี่สิบสี่ Z I Z P zip คำที่ยี่สิบห้า ช I shy O D child child คำที่ยี่สิบหก แอ th อื k thank thank คำที่ยี่สิบเจ็ด z z I the this คำที่ยี่สิบแปด E C U sing โอเค เราออกเสียงครบหมดแล้วลองไปฝึกดูนะคะทีนี้เรามาสรุปการฝึกนิดหนึ่ง เรามีสรุปการฝึกและลิ้งก์ที่จะแนะนำโดยที่เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ที่ description ของวิดีโออันนี้นะคะ การสรุปก็คือออกเสียงแต่ละเสียงเนี่ยก็คือเสียงของ Phonics แล้วก็ผสมเป็นคำ เราทำอย่างนี้สำหรับการฝึก หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำกลับกันคือเราออกเสียงเป็นคำเราบอกว่าในคำคำนั้นเนี่ยเราได้ยินเสียงของอักษรอะไรบ้าง เช่น อ่านว่า bat ถามว่า bat มีตัวอะไรนะฮะมันก็จะมีต้องบอกว่าเป็นตัวตัว b ตัว a ตัว t อะไรประมาณนี้นะคะคำอ่านไทย ตอนนี้เน้นเสียงให้ถูกไม่ได้เน้นว่าต้องตรงกับพจนานุกรมของไทยนะคะ รู้จักคำอ่านแล้ว รู้จักผสมคำอ่านแล้ว อ่านคำแล้ว แต่อย่าจำคำอ่านไทย ให้จำแต่เสียงและวิธีฝึกไปใช้กับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะสำหรับวันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่ติดตามขอให้สนุกกับการผสมคำนะคะ